إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله تعالى وطاعته لعلكم تفلحون. فقد الله تعالى عز وجل في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. صدق الله العظيم.
พี่น้องที่เคารพรัก ผู้มีศรัทธาในเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ขอความรักความสุขความสงบความจำเริญ จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน ก่อนสิ่งใดเลยข้าพเจ้าใคร่ขอตักเตือนตัวข้าพเจ้าเองเป็นสำคัญ และก็พี่น้องทั้งหลายให้ตั้งตนอยู่บนหลักการตักวา ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยอมจำนนประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในบรรดาสิ่งต่างๆที่พระองค์นั้นมีบัญญัติใช้และก็หลีกเลี่ยงละเว้นห่างไกลจากบรรดาสิ่งต่างๆที่พระองค์นั้นได้มีบัญญัติห้าม และก็ซึ่งของการตักวานี้เองเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญ กำกับความคิดคำพูดของเราให้การกระทำของเรานั้นอยู่ในหนทางแห่งอัลอิสลามอันเที่ยงตรง ในวันที่เรานั้นจะหวนกลับคืนสู่พระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้มีศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับขณะนี้เราอยู่ในเดือนชะอ์บาน นะ ซึ่งเป็นเดือนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก รายงานจากท่านอุซามะอิบนุซัยดรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่ากุลตุยารอซูลุลลอฮ์ลัมอะรกะตะซูมุชะฮรันมินชูฮุรมาตะซูมินชะอ์บาน นะฉันได้กล่าวว่าโอ้ท่านรอซูลแห่งอัลลอฮ์ ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นท่านถือศีลอดในเดือนอื่น มากเท่ากับเดือนชะบานเลยตรงนี้เป็นที่รู้กันว่าเป็นการถือศีลอดสุนนะต นะยกเว้นเดือนรอมฎอนเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นการถือศีลอดฟัรดูนะท่านรอซูลจึงกล่าวว่ากอละซากะชะฮรุน ยุฟลุนนาสอันฮุบัยนะรอญับวะรอมฎอน นะท่านรอซูลจึงกล่าวว่านั่นคือเดือนที่ผู้คนเนี่ยมักละเลยยุฟลุนนาสระหว่างรอยต่อของเดือนรอญับและก็รอมฎอนก็คือเดือนชะบาน นะและมันเป็นเดือนที่บรรดาการงานเนี่ยจะถูกยกขึ้นไปสู่พระเจ้าแห่งสากลโลก นะวะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอุฟีฮิลอามานอิลาร็อบบิลอาลามีน นะฟะอูฮิบบุอัยยุรฟะอามัลีวะอะนะศออิมุนรอซูลกล่าวต่อว่าฉันเนี่ยจึงอยากให้การงานของฉัน ถูกยกขึ้นในขณะที่ฉันนั้นถือศีลอด นะดังนั้นขอให้เราฉวยโอกาสในเดือนนี้เพื่อเตรียมจิตเตรียมใจ เตรียมร่างกายสำหรับเดือนรอมฎอนที่ใกล้จะมาถึงโดยเพิ่มการอิบาดะห์เช่นการถือศีลอดการอ่านกุรอานการอิสติฆฟาร์ให้มากๆนะแต่ว่าการจะถือศีลอดในครึ่งหลังของเดือนชะบานนี้มีเงื่อนไขว่าจะต้องบวชในช่วงครึ่งแรกมาก่อนหรือบวชสุนัตเป็นประจำอยู่แล้วในวันพฤหัสหรือวันจันทร์วันพฤหัสหรือว่าอายามุลเบตนะ หรือในกรณีที่การถือศีลอดของเรานั้นตกในสถานะวาญิบหรือจำเป็นที่จะต้องบวชนะเช่นการถือศีลอดชดใช้เมื่อปีที่แล้วเราอาจจะยัง ใช้ไม่ครบนะ ในการที่จะมาเริ่มในครึ่งหลังนี้ก็สามารถที่จะทำได้เพราะสถานะของมันไม่ใช่สุนัตแต่สถานะของการถือศีลอดตรงนี้คือวาญิบ นะและในหรือว่าในการถือศีลอดนะซัรนะในการกัฟฟาเราะห์นะในก็สามารถที่จะบวชได้เลย แต่ว่าการที่จะถือศีลอดนะโดยไร้เงื่อนไขดังกล่าวนี้ ไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้ อันเนื่องมาจากว่ามีหะดีษกำกับเอาไว้ชัดเจนว่าห้ามถือศีลอดนะโดยไร้เหตุผลหลังจากครึ่งหลังของเดือนชาบาน นะพี่น้องผู้ศรัทธาครับ วันนี้เราอยู่ในวันที่พวกโลกตะวันตกมันเรียกว่าวันวาเลนไทน์ นะซึ่งมีการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับความรักในลักษณะต่างๆที่มันขัดต่อหลักการศาสนาอิสลาม และสำหรับมุสลิมเราจะต้องเข้าใจว่าอิสลามนั้นไม่จำกัดความรักเฉพาะวันใดวันหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าความรักที่แท้จริง ในอิสลามนั้น นะถูกกำหนดด้วยกับศาสนาและกับจริยธรรม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะมินอายาติฮิอันคอละกะละกุมมินอันฟุซิกุมอัซวาจาลิตัสกุนูอิลัยฮาวะญะอะละบัยนะกุมมะวัดดะตันวะเราะห์มะฮ์ ศอดะกัลลอฮุลอะซีมนะความว่า และหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือพระองค์ได้ทรงสร้างคู่ครอง จากพวกเจ้าเอง เพื่อพวกเจ้าจะได้มีความสงบในนางและพระองค์ก็ได้ทรงให้เกิดความรักและก็ความเมตตาระหว่างพวกเจ้า นะจากอายะนี้เนี่ย เราจะเข้าใจได้ว่าความรักในอิสลามนั้นมีรากฐานอยู่บนการแต่งงานการนิกาห์ที่ฮาลาลนะและก็ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่บนพื้นฐานของความเมตตาและก็ความเข้าใจ ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกชั่วครู่หรือว่าความหลงไหลชั่วคราวท่านรอซูลเคยกล่าวเอาไว้ว่าคอยรุกุมคอยรุกุมลิอะฮลิฮิวะอานะคอยรุกุมลิอะฮลี นะผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านคือผู้ที่ดีที่สุดต่อครอบครัวของเขา และฉันคือผู้ที่ดีที่สุดต่อครอบครัวของฉัน ดังนั้นหากเราต้องการที่จะเฉลิมฉลองความรักในฐานะมุสลิมแล้วล่ะก็ เราควรจะแสดงออกผ่านการกระทำที่ดีต่อพ่อแม่คู่ครองลูกหลาน และก็พี่น้องมุสลิมทุกวันไม่ใช่เพียงวันใดวันหนึ่งของปี ไม่ใช่เพราะเป็นวันสำคัญอะไรหรือใครเขาก็ทำกันแต่เพราะมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์และก็รอซูลใช้ให้เราทำต่างหากนะการแสดงออกซึ่งความรักเนี่ยและก็จงหลีกเลี่ยงการกระทำเชิงชู้สาวหรือสิ่งที่จะนำพาไปสู่การซีนา ที่มันปรากฏชัดอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอิสลามเราไม่ได้ห้ามการผิดประเวณีหรือว่าห้ามการซีนาโดยตรงหรือว่าห้ามโดยใช้คำว่าวะลาตัฟอาลูหรือว่าวะลาตัฟอาลูเนี่ยแปลว่าอย่าได้กระทำนะอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ใช้คำนี้แต่ใช้คำว่าวะลาตักรบูหรือวะลาตักรบุซินาวะลาตักรบุซินาตรงนี้หมายความว่าอย่าได้เข้าใกล้การผิดประเวณีดังนั้นมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนให้เห็นถึง วิธีการที่ศาสนาเนี่ยสั่งห้ามเป็นลำดับขั้นโดยมุ่งเน้นไปที่การป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุเลยไม่ใช่เพียงแค่การลงโทษเมื่อเกิดการกระทำผิดแล้ว ดังนั้นคำว่าวะลาตักรบูตรงนี้หมายถึงอย่าเข้าใกล้ซึ่งแสดงถึงการป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่จะนำพาไปสู่การผิดประเวณีศาสนาไม่ได้เพียงแค่ห้ามการกระทำขั้นสุดท้าย แต่ห้ามการไม่ได้ห้ามการซินาโดยตรงแต่ก็ยังรวมถึง การห้ามพฤติกรรมต่างๆที่จะนำไปสู่บาปนี้รวมกระทั่งอย่างเช่นการค่อนวะการค่อนวะคือการอยู่ตามลำพังการอยู่การเขาเรียกว่าการใกล้ชิดกันตามลำพังระหว่างชายหญิงที่ไม่ใช่มะฮรอม อัลกะลามุลฟาฮิชหรือว่าการพูดคุยการสนทนาในลักษณะที่มันกระตุ้นเร้าอารมณ์อาจจะไม่ได้พูดต่อหน้าอาจจะเป็นช่องแชทก็นับอยู่ในกะลามุลฟาฮิชเหมือนกัน หรือการตะบัรรุชการแต่งกายยั่วยวนเปิดเผยเรือนร่างการโชว์รัดรูปต่างๆนะซุรบิชะฮวะตินนะการมองที่เต็มไปด้วยกับตัณหาที่เราเคยได้ยินว่าการซีนาทางสายตานั่นแหละคืออันนะซุรบิชะฮวะติน นะหรือว่าอิลลัมส์มินฆอยรฮาดะชะรียะห์การสัมผัสที่มันเป็นลักษณะที่ว่ามันเกินขอบเขตของศาสนา นะทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่อาจจะนำไปสู่การผิดประเวณีได้ดังนั้นอิสลามจึงห้ามตั้งแต่ต้นเหตุห้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมได้กล่าวมาเพื่อปิดโอกาสไม่ให้มนุษย์นั้นตกอยู่ในสถานะหรือสภาวะที่อาจจะนำไปสู่บาปใหญ่นี้ได้ นะ และเหตุผลที่อิสลามใช้วะลาตักรบูที่อัลลอฮ์ใช้คำว่าวะลาตักรบูเนี่ยนะเพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้นะให้ความสำคัญกับการหลีกเลี่ยงนะนี่คือสิ่งที่นักวิชาการบอกว่ามันเป็นการนะ สร้างเขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับการหลีกเลี่ยงเพราะว่าอะไรเพราะว่าการกระทำบาปใหญ่เนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยมันล้วนแล้วแต่จะเกิดจากเรื่องเล็กๆเรื่องที่เราไม่คิดว่ามันจะมีอันตรายใดๆแต่สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะนำไปสู่บาปใหญ่ได้เรียกได้ว่าทุกประตูที่แง้มอยู่นะศาสนาอิสลามปิดทั้งหมด นะดังนั้นการห้ามเข้าใกล้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ในการรักษาความบริสุทธิ์ของสังคมมนุษย์เรามุสลิมเราต้องช่วยกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยจากสิ่งเร้าและการยั่วยุที่จะนำไปสู่การผิดศีลธรรมนะอย่าได้อ้างเลยคำว่าอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ปล่อยให้เด็กมันคบกันนะมันไม่ต่างอะไรเลยกับการที่พ่อแม่นั้นเป็นพยานซื้อตั๋วทัวร์นรกให้กับลูกนะดังนั้นคำว่าวะลาตักรบุซซินาตรงนี้มันมีนัยยะสำคัญที่ลึกซึ้งนะแสดงถึงการป้องกันบาปตั้งแต่ต้นตอไม่ใช่แค่การลงโทษเมื่อเกิดกระทำผิดพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพครับปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในเดือนอันประเสริฐเดือนชะบานที่ท่านรอซูลถือศีลอดเป็นอย่างมาก และก็หนึ่งในเป้าหมายของการถือศีลอดเนี่ยนักวิชาการบอกว่ามันก็คือการควบคุมอารมณ์และก็ตัณหาดังที่ท่านรอซูลเคยสอนกับเราไว้ว่าโอบรรดาหนุ่มสาวนะผู้ใดที่สามารถแต่งงานได้ก็จงแต่งงานเถิด นะเพราะมันจะช่วยลดสายตาและก็ปกป้องอวัยวะเพศนะและผู้ใดที่ไม่สามารถที่จะแต่งงานได้ นะ ก็จงถือศีลอดเสียเพราะว่าการถือศีลอดนั้นเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันตัณหา นะดังนั้นเนี่ยหากว่านะดังนั้นการถือศีลอดในเดือนชาบานนี้นะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะฝึกฝนตนเองให้สามารถควบคุมตัณหาและก็ป้องกันตนเองจากบาปเช่นการผิดประเวณีหรือนะและก็สิ่งที่มันจะนำไปสู่บาปนั้น นะเพื่อให้จิตใจเนี่ยสงบและก็ทำให้เรานั้นตระหนักถึงความสำคัญของความบริสุทธิ์นี่คือแนวทางที่อิสลามวางเอาไว้อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยไม่ได้เพียงแค่นะสั่งห้ามการผิดประเวณี นะแต่ยังให้แนวทางการป้องกันมาด้วย หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการถือศีลอดซึ่งจะช่วยฝึกฝนให้เรานั้นสามารถที่จะห้ามจิตห้ามใจจากสิ่งที่มันฮารามได้ง่ายขึ้นนะดังนั้นสรุปจุดเชื่อมโยงระหว่างเดือนชะบานและก็การห้ามผิดประเวณีนั้นก็คือการถือศีลอดนะแต่ถ้าว่าใครที่ไม่สามารถถือศีลอดได้เนื่องจากขาดเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นนะหรือร่างกายอาจจะไม่พร้อมดังนั้นกำลังทรัพย์ นะการบริจาคตามกำลังทรัพย์ที่มีก็ถือเป็นหนึ่งอีกอิบาดัตนะที่ศาสนานั้นส่งเสริมทำให้เรานั้นจิตใจสะอาดจากความโลภและก็ยึดติดกับดุนยานะดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะอันฟิกูมิมมาเราะซักนากุมมินกับลิอัยยะติยะอะฮัดุกุมุลเมาตฟะยะกูลร็อบบีลาลาอัครตะนีอิลาอัจรินกอลีบินฟะอัศซัดดะกวะอะกุมมินัสศอลิฮีนศอดะกัลลอฮุลอะซีมนะและพวกเจ้าจงบริจาคสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้านะก่อนที่ความตายจะมาถึง คนใดคนหนึ่งในหมู่พวกเจ้า และเขาก็กล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าโปรดผ่อนผันให้ข้าพระองค์อีกเพียงเล็กน้อย และข้าพระองค์จะบริจาคทานและจะเป็นผู้หนึ่งในหมู่คนดี นะจากอายะห์นี้เนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าเมื่อเราละทิ้งความดีใดไปหนึ่งอันแล้วเนี่ย เราอาจจะเสียใจในภายหลังนะดังนั้นหากเราพลาดโอกาสในการที่จะถือศีลอดในเดือนชะบานนะหากว่าเราเพิ่งจะคิดได้สำนึกได้เนี่ยเราสามารถที่จะรีบเร่งในการทำความดีในรูปแบบอื่นได้นะเช่นการบริจาคหรือการเพียงแค่ยับยั้งนะห้ามใจตัวเอง ไม่ให้ ลอยไปกับสิ่งที่มันนะไม่ให้ลอยไปกับสิ่งเร้าสิ่งยั่วยุต่างๆพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักครับเราอยู่ในเดือนแห่งการฝึกฝนดังนั้นจงใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงตนเองยับยั้งให้เก่งขึ้นยับยั้งจิตใจให้เก่งขึ้นใช้เวลาห่างไกลจากสิ่งเร้าและก็หมั่นทำความดีเพราะว่าเมื่อรอมฎอนมาถึงแล้วนั้นเราจะสามารถเข้าสู่เดือนนั้นด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและก็สามารถป้องกันตนเอง จากสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหลายได้ง่ายขึ้นอักูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي قد أتى الأمانة ونصح الأمة وبلغ الرسالة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
ครับ ซวูซุฟูฟะกุม โปรดจัดแถวให้ตรงนะครับหากเห็นช่องว่างข้างหน้าก็เดินขึ้นเลยนะครับอัลลอฮุอักบัร
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سبحان ربي.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار وخزي النار يوم العرض والحساب. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا أمهاتنا يا رب العالمين. اللهم إن كانوا أحياء فاغفر لهم يا رب العالمين، وأطل أعمارهم يا رب العالمين. وإن كانوا أمواتا فاغفر لهم وأدخلهم الجنة يا رب العالمين، وخفف لهم العذاب في قبورهم يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ عيالنا وأحفادنا وذرياتنا يا رب العالمين، واجعلهم بطانة صالحة تدعو إلى البر والخيرات يا رب العالمين. اللهم اجعل بطانة صالحة تدعو إلى الخير والبر يا رب العالمين، وتنهى عن الفحشاء والمنكر يا أرحم الراحمين. اللهم بلغ مقاصدنا في هذا الاحتفال يومين القادمين يا رب العالمين. اللهم اقض حوائجنا يا رب العالمين. اللهم بلغ أهدافنا يا رب العالمين. اللهم قو أقدامنا يا إله العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. ربي صل عليه وسلم. تقبل الله منكم. بارك الله لكم جميعا.